เกมนี้ผมได้ไปดูที่ท่าเรือ
ค่ะ
ได้เห็นเกมทั้งหมดแล้วก็รู้สึกว่าชลบุรีปัญหาเยอะมากแล้วก็อย่างที่เคยคุยกับเอ็มเนี่ยแหละก็คือปัญหาของชลบุรีก็คือนักเตะต่างชาติของพวกเขาเนี่ยสำหรับผมรู้สึกว่ามันเกินจุดพีคไปทั้งหมดแล้วก็ยกเว้นเคเว่นที่อายุประมาณสัก20กลางๆแล้วก็ฟานลิงเคนที่20กลางๆที่เหลือคือแบบเขาเคยพีคอยู่ในไทยลีกอะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มันเลยไปแล้วคือจะซื้อประสบการณ์ซื้อความเก๋าอะแต่ว่ามาเล่นกันตอนแบบ35บวกๆอะแล้วมา
อือหือ
อืม
เจอทีมอื่นที่ใช้นักเตะที่สดมัน
มันก็ไม่ไหว
ก็สู้ได้ยากแล้วก็เกมนี้ก็ท่าเรือก็ได้เร็วด้วย
ครับผม ได้เร็วครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็แบบขี่แบบสบายๆอ่ะเกมนี้ดูเหมือนแฟนบอลเองก็อาจจะมีคำถามกับพี่โจระดับหนึ่งเลยรู้สึกไงบ้างอ่ะ
อืม
ก็จริงๆมันด้วยผลงานนะครับจากตอนที่เรามองไว้ตอนแรกว่าผม
ครับ
อืม
มองไว้ตอนนี้ผมมองไว้3ทีม2ทีมอุทัยกับชลบุรีไปหมดเลยทีนี้
อืม อ๋อคือตอนแรก
หมายถึงดูว่ายังอยู่
ตั้งแต่เริ่มแรกครับตอนใช่ครับคิดว่าการเสริมตัวด้วยความที่ตอนแรกชลบุรีเนี่ยขยับค่อนข้างที่จะเร็วกว่าทีมอื่นเลย
น่าจะง่าย อ่า
อือฮึ
อืม
แล้วเราก็มองเห็นว่าเอ้ยขยับตัวที่อยู่ในไทยหมดเลยก็คิดว่านักเตะพวกนี้จะยกระดับเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ในฟุตบอลไทยลีกอยู่
อือฮึ
ใช้ความเก๋า
แล้วอาจจะใช้ความเก่าในฟุตบอลลีกแต่พอปีนี้อาจจะเป็นด้วยโควต้าที่มันเปลี่ยนด้วยหรือเปล่าทีมอื่นๆก็เสริมต่างชาติที่มีความแข็งแกร่งเข้ามามีความสดเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้แรงหรือการยืนระยะของนักเตะชลบุรีที่เสริมเข้าไปที่อายุเยอะขนาดนี้มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ณตอนนี้นะครับ
อือฮึ อือฮึ อืม